นี่พักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้พักอยู่หอในมอค่ะ
ใน ขามเลี่ยงผมบอก ในหม้อใด
ท่าขอนยางค่ะ
พังทางนี้อยู่กับหมู่
อยู่กับเอื้อยสาว
คันเฮามีหออยู่คันบ่บ่อยากไปอยู่ร่วมกะ อยู่หอก็เออคันคันคันอยู่หันอยู่ก็บ่ไกล
ก็บ่ไกลดอกอยู่มอไซค์ฮอดอยู่
เที่ยวเอาก็ได้แต่ว่าคันยามซ้อมใหญ่ ทางเที่ยมันสิมียามเฮาซ้อมใหญ่เนาะสอดแจ้งนี่บ่ายคู่จังซี้เขาก็นอนกันเต็มเดินนั่นแล้ว
ครับอืม มีหม้องอยู่หม้องเซาอยู่คือ
ครับ
ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด
ต้องปรับตัว
ไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวมันสิ ปรับตัว ไปเองเพราะนี่ล่ะเพราะเขาไปอยู่กับหมู่แล้ว เจ็ดร้อยแล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
มีห้องจะไปฮอดอยู่
หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับผม อืม
กดแชร์เยอะๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้ หัวหน้าบอย
ปาดโตปาดโตคนอย่างไรมารอคืออยู่ในรูปแท้
พาพานมอัด พานมอัดมาหาสร้างเผือก <laughs> ว่าสร้างเผือกเนาะว่าทางทางเข้าบ้าน หลุมหลายหลาย
ตั้งตัวอยู่ในป่าตัวบางแดนมีแต่ป่าไหมบ้าน
อืมมีแต่ปลา
เออ
ตามฝั่งป่า
สามพันคนแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจผู้ติดตามคณะหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัยนะครับ เมื่อคืนนี้ผมอยู่โคราชครับเมื่อนี้กลับมาบ้านเพราะว่ามีภารกิจสำคัญเบื้องต้นก็คือช่วงนี้ซ้อมน้องๆทีมงานครับก็ไป ก็ก็ก็คือแนวเหตุหลายอย่างพร้อมกันเนาะแต่ว่า หัวใจหลักก็คือคือวงก็ต้องมาเบิ่งลูกน้อง ไปเฮ็ดงานอีเวนต์แล้วก็ต้อง สามารถจัดการตัวเองมามามาอยู่นำทีมงานได้ก็มาแบบนี้แหละครับเดี๋ยวมื้อแลงผมต้องนั่งเครื่องกลับลงไปกรุงเทพนะครับช่วงนี้ก็มีการซ้อมได้นาซีได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในส่วนของแดนเซอร์นะครับการออกแบบโชว์ใหม่ทุกอย่างเลยนะฮะแล้วที่นี่พี่น้องผู้ติดตามผมเห็นผมประกาศหานางเอกนะฮะจริงๆนางเอกใจเกินร้อยก็ยังหลายคือเก่าแต่ว่าอยากหาตืมเพื่อที่สิไปให้ดีแล้วก็ให้สมบูรณ์กว่าเก่านะครับหาคนใหม่ๆเข้าไปสั่งสีสันให้ ให้เกิดความน่าสนใจแล้วก็เป็นการขึ้นกำไรให้พี่น้องแฟนคลับนะครับ อันนี้อาจารย์เงาะครับอาจารย์เงาะอาจารย์เงาะของเฮาอันนี้
สวัสดีครับ
อ่าหมู่อาจารย์เงาะนะครับเป็นเพิ่นก็เฮ็ดงานในวงการหมอลำวงการดนตรีคือกันนะครับ
เป็นนักดนตรี
เป็นนักดนตรีเพิ่นเลยว่ามีลูกสาวว่าซั่น เบื้องต้นแล้วก็สิได้มามื้อนี้อาจารย์งอไปเว้าให้ฟัง ว่าผมไปผมมีหมู่ผู้หนึงอยู่บ้านอันนี้บ้านเฮานี่บ้านจำนักตำบลแว้งนางนั่นบ่ครับ ตำบลแว้งนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามก็อยู่คนละฝากเมืองกัน นะฮะเพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่ามี หมู่มีลูกสาว กำลังเรียนอยู่เสียงดี ล่ำก็เป็นว่าซั่น ส่ง YouTube ให้ผมเบิ่งผมฟังแล้วก็เข้าท่า แต่เฮาอาจารย์เฮาต้องไปหาเพิ่นฮอดบ้านดิ ต้อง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 ไปเอามาให้ได้อาจารย์งอกก็เลยพามามื้อนี้ นะครับ พ่อเล่นดนตรีแบบใดครับ
คีย์บอร์ด
ตะกี้ตะกี้เคยอยู่นำกันบ่ครับ
เคยเล่นน้ำกัน โดนๆเทื่อ
เออเล่นคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ดคือกัน แต่งเสียงคีย์บอร์ด
ผมว่ามันเป็นหมอลำหมดนี่นะพ่อเราเรายิ้ม
เรามักแต่งตัว
เออ แต่งตัวดีแม่
คนลอยมาหาแกงอีก
<laughs> ผมว่าเป็นหมอลำเป็นเพิ่นเคยเป็นหมอลำเนี่ยผมก็สังเกตอยู่ แต่เป็นนักดนตรีนะครับแล้วก็นี่ครับผู้เขามาตามหานั่งอยู่ข้างๆผมครับเอาหนูรายงานตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อ กนกพรค่ะปาย
น้องปลายกนกพร
น้องน้องปายกนกพรครับ จบจาก
จบมาจากสารคามพิทย์ค่ะสารคามพิทยาคม
สารคามพิทยาคม นะครับ
จังหวัดสารคาม
เพิ่งจบหมาดๆเลย
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้ก็สิบสิบแปดปีแม่นบ่ครับ
ตอนนี้สิบเก้าปี
สิบ สิบเก้าปีสิบแปดสิบเก้าปีแล้วนะครับน้องปายนะครับ อันนี้คือสรุปแล้วที่นี่พี่น้องสรุปแล้วเพราะว่ามาบอกกันจบเจือแล้วก็จังไล่สดที่แรกว่าสิไล่มาน้ำทางเขาบ้านมายันเพิ่นหาเข้ามาไล่สดสดกันหลายจังสี่ห้าเพิ่นว่าโอ้ยบ่ไปดอกจังสี่ปันสิ นาล่าน่ะนะ <laughs> ก็เลยมาบอกกันก่อนอันนี้สรุปแล้วแม่นบ่พ่อ
สรุปแล้วครับสรุปแล้ว
สรุปแล้วมาขอลูกสาวเอ่อขอเอาน้องปายไปไปเรียนล่ำไปเป็นนางเอกให้ปีนี้ นะครับ ซึ่งน้องปายเองก็มีพื้นฐานอยู่แล้วอันนี้ก็สิ ได้เฮ็ดหยังแหน่เกี่ยวกับการร้องการล่ำเคยประสบการณ์อยู่โรงเรียน
ก็มีอยู่วงโปงลางแหน่ค่ะ แล้วก็ไปช่วยโปรเจกต์รุ่นอ้ายช่วยวง
ครับ อยู่วงโปงลางของสารคามพิทยาคมนี่บ่
เป็น แม่นค่ะแล้วก็เข้าวงทั่วไป
ครับเฮ็ดเฮ็ดหน้าที่หยังอยู่วงโปงลาง
เป็นนักร้องนำ
เป็นนักร้องของวงโปงลางโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับ แล้วก็เคยไปวงดนตรีบ่ครับ
วงดนตรี
รับตามร้านอาหารนี่เคยบ่
บ่ค่ะ
บ่เคย
ไปแต่
ไปแต่สายโปงลางหรือวงดนตรีโรงเรียน
วงโปงลางแล้วก็ อัดเพลง แม่นค่ะ
อัดเพลงก็เคยอัดมาแล้ว เคยอัดมาแล้วเคยไปประกวดไสบ่ครับ
ก็มีไปไมค์ทองคำค่ะล่าสุด
โอ้ไปไม่ไม่ต้องข้ามล่าสุดออนแอร์โดนไป
เอ่อ อาทิตย์หน้าค่ะ เป็นรอบสามสิบคนสุดท้าย
อืมอาทิตย์หน้ารอบสามสิบคนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรอยู่ได้ไปเวทีไมค์ทองคำแล้ว นะครับแล้วก็ไปตามวงโปงลางเพลงฐานะเป็นเพลงก็สิ เป็นเพลงหมอลำแม่นบ่
แม่นค่ะ
ลองลองแนวอื่นได้บ่ครับ
ก็มีลูกทุ่งนี่ล่ะค่ะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งก็ร้องได้อินดี้เด้สมัยใหม่
ก็พอได้แหน่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ฟังปานใด
แต่คิดคิดว่าเจ้าของถนัดแนวใดหลายที่สุด
ถนัดหลายสุดก็น่าสิเป็นพวกกลอนลำ
อืม
เนี่ยค่ะ
หมอลำ
ลำกลอนลำ
หมอลำนะครับนี่ก็เป็นคือเป็นสายตรงเลย นะครับสายตรงเลยแววมาทางนี้แล้วก็ อ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังอะ สิ่งที่วงเฮาต้องการก็คือแนวหมอลำอยู่แล้วเนาะเพราะว่าวงเฮามันเป็นวงหมอลำ นะครับ ลำให้ฟังแหน่บาด น้องปายนะครับพี่น้องน้องปายน้องปายกนกพรแม่นบ่
แม่น
น้องปายกนกพรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิสร้างเพจให้
เสียงคือบ่ค่อยมีแล้ว
เออบ่เอาตามที่เจ้าของมีเลยลองสดๆให้ฟังพี่น้องฟังพิจารณาซอยกันนะครับ
บ่มีแค้นเลย
ข้าขอย่อ น้อมือน้อม ต่างเทียนใช้ไต ซอง ละไหวถึงคุณออปองถึงลิ้นทองกาเวทพุน ให้มา อยู่ ดอกสุพรรณ ละเสินเจ้ามาดื่มน้ำ ยามข้าแต่งน้องขันข้าง ละขอ ถวายขันคู่ บุรีพัน
ว่า
มวนนอ เสียง
เสียงเป็นหวัด
ล้ำอีหยัง
มันหอกระซ้อ
ล่ำล่ำล่ำยีหล่าล่ำขอนแก่นอันคือล่ำพื้นอันที่เปิดที่ที่ไปอัดให้ฟังนะ
เอาเป็นท่อนไหนเนาะ
เอาเอาท่อนใดก็ได้ท่อนที่เจ้าของมั่นใจ
แก้วน้ำมาแก้วเห็นปะ
เสียงหนูก็ทำว่า เดินดงย้อนเข็มพ้นเนื้อไข่นวลละไม้ดอกไม้แซมไก่กินผงหอมปานอมลมเป่ามาปิวเหลียวเบิ่งเที่ยวเที่ยวไหลลองลอยมาไกล ปานหนังไทยเทวาไลปันลอคนในที่พอวอบ่มีพอสำนางอยากน้ำค้างแตกต่างคิงหลังหูตาคมสมดังแม่นบ่มีไผเท่า ตันตูมเต้าปทุมบัวบานแบ่งปานลำปอนาแรงคิงสวยสำเลา ผมเกียดเก่าดำอ่อนงอนหลายคือจังไสในดงป่าพงพานใหม่
โอ้ นี่เริ่มลำพื้น มวนมวนแล้วแล้วแล้วลำเป็นลำสอยลำซ้อยไปจั่งซี้บ่
อันนี้เดิน
ลำขอนแก่นเห็นไหมลูกขอนแก่น
ได้บ่ ขอนแก่น
บ่บ่คันได้
อ่ะอันที่เป็นลำไหมลูกที่ที่บ่แม่นเป็นจังหวะไหมอันที่เป็น
รู้เรื่องลำปานใดอยู่ค่ะ
ลำใจแก่นน่ะ
ลำไหม
อื
มันจะมีตัวหนึ่งที่ล้ำ
ม
หนึ่งเดือน
ต่อกันเออ
แก้วน้ำอะอันแก้วน้ำมาที่มันเป็นลำพื้นที่บ่แม่นเดินแหมลูกอันนี้มันเป็นเดิน
ตัวล้ำ
อันนี้เป็นเดิน
อหังอันว่าขาละลึกถึงพ่ออินตาไทย ลากน้ำกะเดือง ปนมก่อนบาดเบืองย่อขึ้นดอกใส่หัว ไผกะหูเท่าทั่วน้ำของพ่อผู้คนหลาย หมอลำเรื่องอีสานไทยได้สาไกไปทั้งค่าย สอนลูกศิษย์เอาไว้เกินว่าหลายล้นเลือน สั่งวัดขอนแก่นพื้นเดิมเขาเก่าปฐม ฉันขอน้อมกราบก้มสานต่อภูมิปัญญา พออินตาบุทธา บ่ให้สูญมาลายสิ้น
อืมอันนี้ลำพื้นลำพื้น
อันนี้รับเพื่อนที่ลูก
คันใส่แคนก็สิกระเบงเสียงออกไปกับแคนเนาะ อันนี้ลำบ่มีแคน
จำไว้ว่า บ่ต้องห่วงความ บ่ต้องว่าปากสิงามอิหยังต้องต้องเปล่งเสียงออกมาเต็มๆเลยลูกเวลาลำอ่ะ
ครับ
มันว่าอย่าอย่าออมเสียง เออ
อันนี้ อันนี้ยังออมอยู่
อันนี้ออมเสียงมันต่อแต่ว่าเวลาจริงๆ
อันนี้ยังออม
ไปไปไปใส่ดนตรีนี่อาจสิอาจสิ
เราต้องเปล่งออกจดๆๆๆเลย
จาดจาดไปน้ำเสียงแคนก็ได้ นะครับ
ท่อนใดได้อีกเอางิ้วต้องต้อน
อ่ะ ลอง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 เพลงได้บ่ลูกอยู่ต้องตอนได้บ่
งิ้วต้องต้อน
อืมหนูคือลืมเบิดแล้วเนาะ
ตอนนี้หกพันกว่าคนที่กำลังเบิ่ง
หกพันสองร้อย
เออ
หลายเลย
ครับ
เสียงหนูกับว่ามี
เอาเอางิ้วต้องตอน
ไม่มีจริงๆได้ดิ
เกิน เกินที่ใดพวกกี่
เอาเอาเอาเกินก็ได้
สี่สี่
โอ้ยอายเออบ่ได้
เสียงแหบครับ
นี่ละที่เนี่ยหมดเลย
ผ่านบ่พี่น้อง
นี่เด้มันมาพานมวลสิบสิบสิบไม่หักว่าสั่นครับ
ผ่าน
ห้องห้องห้องเพลงเด้เอาห้องเพลงจักหน่อยเนี่ย
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งก็ได้ครับ
ที่เป็นสอดไป ที่เลยพอทำไป
นี่ไง
เพลง
ร้องสดเลย
ได้เสียงกำลัง
โอ้ยอายเออ สาวหมอลำคือน้องมีไม้ปองแต่คนพี่ บ่าวผู้ดี ของน้องเอ๋ย เฮ็ดจังใดน้อพี่ สิได้ผัวดอกซ้อนไปตอนนี้แน่นาง ห่างหลังยามนางน้อยนาย น้องอยากจูงแขนอายไปซ่อนซ่อนเสือเบิ่งเด้เด้ ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลก็สิบ่สากะจังว่าหิว ง้อยงา บ่ตุ้มกาหอยตอง
โอ้สำเนียงคือได้เลยครับ เป็นเป็นเป็นหมอลำแบบ คือคือคือได้กลิ่นของหมอลำออกมาอยู่ นะครับผม สวยใสมากๆนี่คือบ่ท่านนี่เคยผ่านเวทีใดนะครับซึ่งผู้ติดตามของใจเกินร้อยก็สิรู้จักเนาะว่าผมต้องการคนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะคนที่มีใจมักแล้วก็มีพื้นฐานแน่นะครับแล้วเราก็มี มีเวลาที่สิซ้อมกันพอสมควรในการที่สิสร้างผลงานแต่ละปีว่าแต่มีใจก็มีพื้นฐานมาจักหน้อยหนึ่งคันบ่มีพื้นฐานเลยนี่ก็ ก็ต้องหาพื้นฐานให้เจ้าของก่อนแต่อันนี้คือน้องมีพื้นฐานมาแล้วนะครับก็เติมเข้าไปอีกให้มันให้มันดีกว่าเก่าเวลาไปซ้อมนะครับแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่บ่ทันได้เคยผ่านเวทีใดนะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับให้ให้น้องปายกนกพรนะครับจากมหาสารคามบ้านจำนักตำบลแวงนางอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามสิขึ้นเวที หมอลำใจเกินร้อยปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็วันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้นะครับเปิดฤดูกาลพี่น้องกลับมาติดตามมาเบิ่งผลงานของน้องปายว่าน้องปายสิได้โชว์แบบใดนะครับหรือได้แสดงเป็นตัวใดนั้นฝากพี่น้องติดตามนะครับหรืออาจจะมีช่องทางเพจหรือ YouTube ของน้องในลำดับต่อไปพี่น้องก็จังติดตามครับขอบพระคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
ปิดไลฟ์ แถมบ่แถมบ่
เอาปิดเลย
อืม